ว่าอัตตัรจียะห์โดยอาซอนแล้วเนี่ยการให้น้ำหนักเนี่ยมันต้องเกิดระหว่างดะลีลกับดะลีล คือมีดะลีลที่หนึ่งไม่รู้แหละจะเป็นกิยาสจะเป็นคอบะจะเป็นอะไรแล้วก็มันมีตาอารุดเกิดขึ้นกับอีกดะลีลหนึ่งมันคัดง้างกันอยู่ พอง้างกันอยู่แล้วก็ต้องมาให้น้ำหนักการให้น้ำหนักจึงพุ่งไปที่ตัวอะไรครับที่ตัวดะลีล แต่ว่ามันต่างกับตัรจียะห์ที่มีคนพูดถึงแล้วก็เรียกร้องกันอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นการตัรจียะห์ภายใต้ร่มเงาของมัซฮับอีกทีหนึ่ง หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า อะห์ลุลมะซาฮิบ ก็จะมานำเสนอ แนวคิดของตนเองว่ามัซฮับฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มัซฮับนี้ว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอีกมัซฮับหนึ่งว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น คือแต่ละคนเนี่ยท่านนึกถึงคนหาเสียงก็ได้นะมีอยู่4เบอร์4มัซฮับ ก็แต่ละคนมาหาเสียงนะ แล้วก็เราถึงเวลาก็ไปเลือกตั้งเลือกได้กี่เบอร์ได้เบอร์เดียวตัรจียะห์ไหมอันนั้นกับตัรจียะห์แบบหนึ่ง ใช่ไหมฮะ บรรยากาศมันก็ออกไปอย่างนี้คือว่ามันไม่ใช่เป็นการตัรจียะห์ที่ตัวดะลีลแต่ว่ามันเป็นการตัรจียะห์ภายใต้ แรงโปรโมทแล้วก็การนำเสนอที่ดีหรือไม่ดีของผู้นำเสนอด้วย มันมีตัวแปรหลายตัวแปรที่จะทำให้ ความคิดหนึ่งหรือทัศนะหนึ่งเป็นที่น่าเชื่อถือ บางทีผมอาจจะเข้าข้าง take side มัซฮับอิหม่ามชาฟี แล้วก็อาจจะนำเสนอ เนื้อหาของมัซฮับอื่นแบบเบาแบบบางแบบดูแล้วฟังไม่ค่อยจะขึ้นเลยฟังชาฟีแล้วโอ้โหแจ๋วเลย ไอ้แบบนี้คนที่ฟังพอเวลามาให้น้ำหนักเขาก็ให้น้ำหนักที่ไอ้ที่ คิดตามได้เข้าใจได้แล้วก็เห็นว่ามีเหตุผลมากกว่า ทั้งที่เรื่องตรงนี้มันผูกกับอะไรครับมันผูกกับเรื่องของวิธีการนำเสนอและวิธีตักรีรตัว มัซฮับ เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นอะไรครับมันเลยกลายเป็นการตัรจียะห์ภายใต้ ร่มเงาที่เราใช้ศัพท์แบบนี้คือเป็นร่มเงาของมัซฮับอีกทีหนึ่งซึ่งไม่ใช่ตัรจียะห์ของจริงนะ แต่ประเด็นต่อมาก็คือว่าอะไรครับไอ้การตัรจียะห์แบบนี้เนี่ย ที่คุณพยายามจะบอกว่า มันสร้างความ หรือมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการที่จะถูกต้อง คิดอย่างนี้ด้วยนะฮะ เพราะว่าเขาถามว่าถ้าถามว่าอิหม่ามอบูฮานีฟะห์เนี่ยมีผิดไหมล่ะมะซูมไหมไอเราก็บอกอยู่ว่าไม่มะซูมทุกคนนั่นแหละก็ไม่ได้มะซูมไม่ใช่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอเวลาบอกไม่มะซูมแล้วเขาก็สวนมาเลยป้างว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาอบูฮานีฟะห์มา100เรื่องเนี่ยมันก็ต้องผิดแหละมันต้องมีผิดอย่างน้อยเลยสักเรื่องนึงนะ ก็ฟังดูว่ามีเข้าท่าแล้วเมื่อมันผิดแน่ๆเนี่ยแล้วท่านจะไปทำอย่างนั้นเนี่ยทำไมเราไปยึดไปสังกัดไปขังตัวเองอยู่ในมัซฮับฮานาฟีแล้วก็ไปปฏิบัติตามข่าวร้อยเรื่องซึ่งมันต้องมีผิดแน่ๆ เพราะฉะนั้นเอาไหนลองเสนอหนทางมาสิ solution ในการแก้ปัญหาตรงนี้ท่านจะทำยังไงก็อย่างนี้แหละเอาสี่มัซฮับมาแล้วก็เอาไอ้ที่ว่ามีน้ำหนักมากที่สุดไอ้นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องทำ แต่ถามว่าคนฟังแล้วเนี่ยคนที่เรียนมาเนี่ยเขาไม่คล้อยตามนะครับ เพราะเขารู้กระบวนการเขาบอกว่า ไอ้ตอนที่เอาสี่มัซฮับมากองอ่ะ แล้วก็เลือกมาอันนึงเนี่ย สถานะเนี่ย ตั้งแต่ก่อนเลือกตอนที่ยังกองกันอยู่นะกับหลังเลือกหยิบขึ้นมาแล้วเนี่ยสถานะของความเป็นทัศนะไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ แล้วก็ไม่ได้การันตีความถูกต้องความชัดเจนอะไรมากกว่าไม่ได้การันตีเช่นเดียวกันนะเปอร์เซ็นต์ยังคงเป็นเหมือนเดิม ยังไงล่ะครับ พอเวลา นักมุจตะฮิดนักวินิจฉัยอุลามะเขาวินิจฉัยออกมาเนี่ย ทางอุซูลุลฟิกเนี่ยเขาบอกชัดเจนว่า ระดับของฮุกกลมตรงนี้เนี่ยที่มันถูกรันออกมาผ่านการอิจติฮาดเนี่ยระดับของมันเขาเรียกว่าอยู่ในระดับซอน ซอนคืออะไรครับระดับของการคาดคะเน คาดว่าจะเป็นอย่างนั้น ระดับมันเป็นแบบนั้นมันไม่ได้ว่าฟันธงถูกต้องชัดเจนโอ้ยกหูไปถามนบียกหูไปถามอัลเลาะห์ก็จะตอบมาอย่างนี้แหละไม่ใช่ มันไม่ใช่กอตะมันเป็นซอนมันไม่ใช่กอตะ มันเป็นซอนหมายถึงยังไงครับในตัวของ ดะลีล หรือหลักฐานที่มีการอ้างอิงเนี่ยวัตถุดิบถ้าเราเปรียบเทียบนะครับพวกดะลีลพวกอะไรมันก็คือวัตถุดิบ วัตถุดิบเป็นซอนทั้งหมด คือหลักฐานเนี่ยความหนักแน่นมีในระดับเพียงแค่ซอน แล้วก็พอผ่านการอิจติฮาดปุ๊บออกมาเป็นฮุกกลมปุ๊บ ฮุกกลมมันก็ต้องเป็นซอน ยกตัวอย่างง่ายๆว่าวัตถุดิบเนี่ยถ้าเรามีวัตถุดิบอะไรมั่งครับสมมุติเราทำอาหาร เรามีหมูเรามีหมาเรามีไอ้เข้สมมติของฮารามหมดเลยนะ ของฮารามหมดเลย วัตถุดิบเนี่ยฮารามหมดเลย เอามาผัด ใส่น้ำมันหอยใส่นู่นใส่นี่ออกมาเป็นจานหนึ่ง ไม่รู้ว่าท่านตั้งชื่อเอากันแล้วกัน ออกมาเป็นอาหารจานหนึ่งผมถามว่าไออาหารจานนี้เนี่ยมันจะฮาลาลหรือมันจะฮารอม คำตอบก็คือมันฮารอมทำไมมันฮารอมก็มันฮารอมตั้งแต่มันเป็นวัตถุดิบอยู่แล้ว เป็นวัตถุดิบฮารอมอยู่แล้วเอาไปคุกเอาไปอะไรยังไงมันก็ออกมาเป็น จานที่ฮารอมอยู่ดี มันไม่ได้เปลี่ยนเช่นเดียวกัน สถานะของดะลีลเป็นซอนพอผ่านการอิจติฮาดผ่านท่อของการอิจติฮาดออกมาเป็นฮุกกลมไม่ว่าจะเป็นฮุกกลมวาญิบฮารอมมักรูอะไรก็แล้วแต่ระดับของฮุกกลมมันอยู่ที่ความน่าจะเป็นหรือเรียกว่าซอน เพราะว่าต้นทางมันซอนปลายทางมันก็ซอน การที่เอาซอนสี่ซอนคือความน่าจะเป็น เอามากองกันสี่มัซฮับ ก็คือการเอาซอนมากองกันสี่ซอนด้วยกัน แล้วพอเวลาอ้างว่าตัวเองตัรจีฮ์ การตัรจีฮ์คืออะไรคือการหยิบซอนมาอันหนึ่งสมมติมีกอขอคองอหยิบข้อขอมาอันหนึ่ง แล้วก็บอกว่าอันนี้เนี่ยแจ๋วสุด มีความน่าเชื่อถือแข็งแรงใกล้เคียงซุนนะห์นู่นนี่นั่นว่ากันไป หยิบขึ้นมาเนี่ย ตอนหยิบขึ้นมาแล้วก็บอกว่ามันแข็งมันอย่างนู้นมันอย่างนี้เนี่ยถามว่ามันเปลี่ยนสถานะไหม คำตอบคือมันไม่ได้เปลี่ยน มันไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ ไม่ใช่ว่าพอเวลาผ่านการผ่านหูผ่านตามุจตะฮิดแล้วเนี่ยอ๋อมันความถูกต้องเนี่ยมันแค่นี้แต่พอเวลาผ่านสายตาคนอาวามสมัยนี้เนี่ย หรือจะไม่ใช่อาวามก็ได้เอาเป็นคนที่เรียกตัวเองหรือถูกเรียกว่าเป็นโต๊ะครูอะไรก็แล้วแต่ละหยิบมาสักอันหนึ่งแต่ดันไปบอกว่า ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ทัศนะแล้วไอ้ตอนกองอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยเป็นทัศนะอยู่นะพี่น้องเป็นทัศนะอยู่แต่พอเวลาหยิบขึ้นมาแล้วปุ๊บกลายเป็นว่านี่แหละตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ ไอ้เมื่อกี้อยู่ข้างล่างยังเป็นทัศนะอยู่ พอหยิบขึ้นมาปุ๊บ กลายเป็นนัสชะรีกลายเป็นตัวบทศาสนากลายเป็นว่าทุกคนต้องมาตามอันนี้ ทั้งที่กระบวนการในทางอุซูลุลฟิกมันไม่ได้มีการแปรสภาพใดๆเกิดขึ้นเลย ลักษณะผลลัพธ์ของการอิจติฮาดก็คือเป็นซอน แล้วผลลัพธ์มันก็เป็นซอนจะอีกกี่ชั้นในการตัรจีฮ์ไม่ว่ามันจะ กี่ชั้นกี่ชั้นกี่ยุคกี่สมัยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง ภาษา อิลมุตเตาฮีดเขาบอกว่ามันไม่มีอินกิลาบฮะกออิกหรอก คือมันไม่มีการกลับจากสถานะของซอนกลายไปเป็นสถานะที่หนักแน่นผ่านการอะไรผ่านการให้น้ำหนักไม่ใช่